กรมควบคุมโรคเนี่ยเขาก็บอกว่าตั้งแต่ 29 มกราคมที่ผ่านมาแล้ว จนถึง 4 กุมภาพันธ์อีก 4 วันเนี่ยนะครับ กรุงเทพ ปริมณฑลและก็ภาคเหนือ บางส่วนนะฮะจะได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 ข้อแนะนำของภาครัฐในช่วงนี้ โดยเฉพาะทางกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคเนี่ยก็บอกว่าควรจะงดกิจกรรมกลางแจ้ง โดยเฉพาะจุดไหน ที่มีฝุ่น PM 2.5 หนาแน่น อันนี้ก็งดก่อน นะครับ หรือถ้าแบบงดไม่ได้ลดไม่ได้แล้วก็ใช้อุปกรณ์ป้องกัน นะครับ ก็คือ หน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่น PM 2.5 และขอความร่วมมืองดการเผาในที่โล่งแจ้ง ช่วงปลายปีแบบนี้บางจุดอาจจะมีการเผาภาคการเกษตร เผาอ้อยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่เผาเนี่ยแรงงานต่างด้าวไม่ยอมเข้าไปตัดนะเพราะใบอ้อยนี่มันบาด ก็เผาให้ใบหมดไป หรืออย่างบางจุดล่าสุดผมกลับบ้านที่ชลบุรี กำลังจะเข้าสู่ช่วงเชงเม้งเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ฮวงซุยเนี่ยเขาก็ต้องจัดเตรียมนะครับ หลุมต่างๆเนี่ยว่างั้นเถอะหญ้าคาที่มันขึ้นเขาก็เผาซะ ให้มันหมดเพื่อเอาหญ้าใหม่ลงให้มันเขียวขจีเนี่ยเผาเนี่ยรถเนี่ยจอดแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมเขม่าดำๆในฝุ่นเยอะมากเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนที่อยู่ในจุดที่มีฝุ่น PM 2.5 เป็นจำนวนมาก แล้วมีอาการไอ หายใจลำบาก นะครับเริ่มหายใจ ไม่ทั่วปอดเงี้ยแน่นหน้าอก ใจสั่น แล้วก็ระคายเคืองตาเงี้ยเพราะฝุ่นมันเยอะอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมครับถ้ามีอาการแบบนี้และจุดนั้นเป็นจุดที่มีฝุ่น PM 2.5 เป็นจำนวนมากด้วยก็ไปพบแพทย์โดยเร็วดีกว่าเขาบอกว่าฝุ่น PM 2.5 นะครับปีนี้แนวโน้มจะรุนแรงกว่าปีก่อนด้วยเพราะสภาพอากาศที่นิ่งและปิด ภาครัฐเลยบอกว่าเอาง่ายๆเลยนะครับท่านโหลดแอปพลิเคชันนี้เลย Air4 Thai นะครับเห็นไหมครับข้างล่างเนี่ยจะบอกเลยว่าตรวจสอบสภาพฝุ่นนี่จันทบุรีตอนนี้นะรายการเราสดจากจันทบุรีเนี่ย ปริมาณฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 39 นะครับก็คือค่าปานกลางสภาพอากาศณปัจจุบันเนี่ยปานกลางนะที่จันทบุรีเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือกรุงเทพ ไอ้ส้มๆนี้แสดงว่าสภาพอากาศเนี่ยนะครับเรื่องของฝุ่น PM 2.5 มีปริมาณมากจนเริ่มส่งผลกระทบ ต่อร่างกายแล้ว แต่ที่จุดสีแดงๆเนี่ยอันนี้ส่งผลกระทบแน่นอน เรื่องของค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเขาจะเช็คความเข้มข้นของมัน นะครับถ้าค่าออกมา0ถึง25 แสดงว่าสภาพอากาศตอนนั้นดีมาก เพราะฝุ่นน้อย อากาศดีมาก แต่ถ้าค่าอยู่ที่ประมาณ 26ถึง37นะฮะแสดงว่าตอนนี้สภาพอากาศดี ฝุ่นไม่ได้มากจนเกินไปนัก นะครับแต่สักค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 38 ถึง 50 แสดงว่าตอนนั้นนี่สภาพอากาศ <laughs> นะครับเริ่มปานกลางแล้วแต่ถ้าค่าฝุ่น PM 2.5 อยู่ที่ 51 ถึง 90 แสดงว่าเริ่มมีผลกระทบกับสุขภาพแล้วแต่ถ้าค่าฝุ่น PM 2.5 เกิน 91 ขึ้นไป จะเป็นสีแดงเลยก็คือตอนนั้นมีผลกระทบกับสุขภาพแน่นอนแล้ว